สวัสดีค่ะ เจอกันวันพุธที่ สิบเก้า นะคะสำหรับฮานอยนะ สถิติวันพุธฮานอยชอบหลุดนะคะ แต่ยังไงก็ลองไปตามกันต่อนะ วันนี้สามตัวแรกอะไรไปดูกันค่ะ สามตัวแรกสำหรับฮานอยที่ชอบนะคะ ก็จะเป็น ห้าเจ็ดสอง นะคะ ลองตัดดู ห้าเจ็ดเจ็ดสอง ด้วยนะ ส่วนสีหางที่ชอบไปดูกันนะคะ สีหางที่ชอบก็จะได้แก่ ตัว สามศูนย์ห้าศูนย์ แล้วก็ สามแปดสี่แปด ฮานอยวันพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ